การมาวัดในวันอาทิตย์ ที่เราจะต้องมารวมกันปฏิบัติธรรมร่วมกัน นอกเหนือจากวันจันทร์ถึงวันเสาร์ที่เรานั่งกันที่บ้าน การมารวมกันมันจะเกิดกระแสแห่งความดี แล้วก็ จะเป็นการ สะสางธาตุธรรมเป็นจำกิรู้เราให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ที่เราจะต้อง นำความบริสุทธิ์นี้ไปสร้างบารมีกันต่อไปอีก แล้วก็จะเป็นภาพที่ดีที่ถ่ายทอด ผ่าน DNC แล้ว ทำให้เกิดแรงบันดาลใจ ในการประพฤติปฏิบัติธรรมของผู้มีบุญที่ อยู่ผ่าน หน้าจอ DNC เพราะฉะนั้น วันอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะจ๊ะ มาวัดกันเถอะ มานั่งธรรมะร่วมกัน แม้ไม่เท่าวันอาทิตย์ต้นเดือนก็ตาม ก็จะมีผล ต่อโลกใบนี้นะจ๊ะ เราจะไปคิดว่ามันไม่สำคัญ มันมีความสำคัญมากในแต่ละยุคที่เราลงมาเกิดสร้างบารมี ก็มาเพื่อแก้ไขเรื่องตัวเราเองแล้วก็มวลมนุษยชาติ นี่เป็นภารกิจเลย ยิ่งถ้าเข้าถึงวิชชาธรรมกายไม่ใช่แก้เฉพาะ มวลมนุษยชาติแค่นี้ แต่มันอีกเยอะแยะไปหมด ซึ่ง เราคงนึกไปถึง พระเดชคุณหลวงปู่ของเราและมหาปูชนียาจารย์ทุกท่านนี้ ท่านรับภารกิจที่สำคัญมากยิ่งใหญ่มาก ท่านอุปมาเอาไว้นะพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา ว่าการรบในเมืองมนุษย์ที่เขาสู้รบปรบมือกัน เหมือนเด็กเล่นขายของ แต่การสู้รบปรบมือกับพญามารนั้นนั่นสิเป็นเรื่องจริงเรื่องใหญ่ทีเดียว แต่มนุษย์รบกัน พญามารเนี่ย ทำให้ เข้าใจกันผิดว่ามนุษย์คือศัตรูกัน ที่จริงแล้วไม่ใช่ ทำให้รบกันเองแล้วก็เสียเวลา เดือดร้อนไปทุกคนทุกแห่งแล้วมีวิบากกรรมรองรับไปด้วย นี่แหละจ้ะเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องมากันในทุกวันอาทิตย์กันนะจ๊ะ